ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเปียกครับ คุณเปียกเล่าว่า พ่อของผมมีอาชีพรับราชการ ส่วนแม่ของผมเป็นแม่บ้าน มีหน้าที่คอยดูแลบ้านและดูแลลูกๆ ช่วงที่ผมเรียนชั้นป สี่ เป็นช่วงปิดเทอมจะขึ้นป ห้า พ่อของผมเนี่ยได้รับคำสั่งย้ายให้ไปปฏิบัติงานที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน เพื่อไปรับตำแหน่งใหม่ พ่อจึงต้องพาครอบครัวไปอยู่ด้วย ในตอนนั้นแม่ของผมกำลังตั้งท้องน้องคนที่สอง อายุครรภ์ก็ได้ประมาณเจ็ดเดือน บ้านพักที่ครอบครัวเราย้ายไปอยู่เป็นบ้านพักข้าราชการ แต่ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัว เพราะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแต่ละหลังที่อยู่ในละแวกนั้นจะมีรั้วไม้ระแนงกั้นแสดงอาณาเขต ซึ่งรั้วนั้นจะไม่สูงมาก ทำให้สามารถพูดคุยแบบคุยกันข้ามรั้วกับเพื่อนบ้านได้ บ้านที่ผมย้ายเข้าไปอยู่เนี่ย ลักษณะบ้านจะเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง หลังค่อนข้างใหญ่ มีห้องนอนสามห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้อง และห้องครัวหนึ่งห้อง บ้านพักหลังนี้เป็นบ้านเก่าที่ถูกสร้างขึ้นมานานมากแล้ว และน่าจะมีคนเคยมาอาศัยอยู่หลายต่อหลายรุ่นแล้ว แต่ด้วยไม้ที่ใช้ในการสร้างบ้านนั้นเป็นไม้เนื้อแข็ง จึงทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องปลวก สภาพบ้านยังคงแข็งแรง บันไดทางขึ้นบ้านจะมีสองฝั่ง คือฝั่งด้านหน้าบ้านและฝั่งด้านหลังบ้าน บ้านของผมจะไม่มีเพื่อนบ้าน เพราะอยู่เยื้องกับพื้นที่ที่เป็นตลาดนัดวันเสาร์อาทิตย์ บริเวณสวนด้านหลังจะมีบ้านของเพื่อนบ้าน วันแรกที่ไปถึงบ้านหลังนี้ ในทันทีที่ผมได้เห็นตัวบ้านนั้น ผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ดูน่ากลัว ดูมีมนต์ขลัง และเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างแอบซ่อนอยู่ภายในบ้าน ด้านบนของประตูหน้าบ้านเนี่ยจะมีผ้ายันสีแดงผืนใหญ่ที่ถูกลงอักขระเอาไว้ทั่วทั้งผืน สภาพผ้ายันสีค่อนข้างซีด แสดงให้เห็นว่าผ้ายันผืนนี้ถูกติดเอาไว้นานมากแล้ว พอเข้าไปสำรวจด้านในตัวบ้าน จะเห็นว่านอกจากประตูบ้านแล้วเนี่ย ที่ประตูห้องนอนทุกห้องก็มีผ้ายันรูปยักษ์ผืนขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือเล็กน้อย ผมมารู้ทีหลังว่ายักษ์นั้นคือท้าวเวสสุวรรณ ผู้ดูแลเหล่าพูดผีวิญญาณ ซึ่งน่าจะติดไว้กันผี ทันทีที่ผมเหยียบย่างเข้าไปภายในตัวบ้านเนี่ย ผมรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่เรียกได้ว่าเย็นเยือก ทั้งที่ในตอนนั้นไม่ใช่ฤดูหนาว แต่บรรยากาศภายในบ้านกลับเย็นมาก นั่นอาจเป็นเพราะไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นี่มาสักระยะแล้ว จึงทำให้ภายในบ้านไม่ได้รับพลังงานความร้อนจากคน หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อเดินเข้าไปสำรวจบริเวณด้านหลังของบ้านเกือบๆจะถึงห้องครัว ผมก็ต้องรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เพราะผมเห็นว่ามีเสาต้นหนึ่งถูกผูกผ้าสามสีเอาไว้ พร้อมกับมีร่องรอยของการเซ่นไหว้บูชาบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วย มีหิ้งขนาดเล็กติดอยู่ที่เสาต้นนั้น ในหิ้งมีกระถางธูปและแก้วน้ำที่แห้งสนิท มีเพียงคราบน้ำกับหยากไย่ขึ้นอยู่ภายในแก้ว ผมรีบหันไปมองหน้าพ่อกับแม่ ซึ่งแม่ผมเองก็มองหน้าพ่อด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดี หลังจากที่มีคนมาช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านจนสามารถเข้าอยู่ได้แล้ว พ่อของผมก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปที่มีคนนำมามอบให้เนื่องในโอกาสย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ เอาขึ้นให้บนหิ้งที่ติดอยู่กับเสาต้นนั้น คืนแรกที่ครอบครัวเรามาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติ แต่มีสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือว่า เช้าวันรุ่งขึ้น พระพุทธรูปที่พ่อของผมอัญเชิญมาตั้งไว้บนหิ้งนั้น กลับตกลงมาอยู่ที่พื้น และเศียรของพระก็หัก ด้วยความโมโห พ่อของผมจึงเอาหิ้งออก และแกะผ้าสามสีไปทิ้ง นั่นอาจจะเป็นที่มาของการปรากฏตัวของบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้ก็เป็นได้ ผมขออธิบายเพิ่มเติมว่า บ้านหลังนี้เนี่ย ตัวบ้านจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ คือส่วนหน้าบ้านและส่วนหลังบ้าน โดยจะมีประตูกลางบ้านเป็นตัวแบ่ง ส่วนของหน้าบ้านจะมีห้องโถง เป็นห้องสำหรับนั่งเล่น และมีห้องนอนสองห้องซึ่งอยู่ตรงข้ามกัน ห้องนอนฝั่งซ้ายติดกับประตูหน้าบ้านจะเป็นห้องนอนของผม และห้องนอนฝั่งขวาเป็นห้องนอนของพ่อกับแม่ ช่วงเวลากลางคืนก่อนเข้านอน เราจะปิดประตูกลางบ้านไว้ ซึ่งสำหรับผมแล้วมันถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะผมรู้สึกอุ่นใจ เหมือนกับว่าเป็นการแบ่งพื้นที่ระหว่างคนและสิ่งที่ไม่ใช่คนไม่ให้เข้ามาในบ้าน ดังนั้นแล้ว ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย ผมจะไม่ไปบริเวณที่เป็นส่วนหลังบ้านตอนช่วงเวลากลางคืน และถึงแม้ว่าห้องนอนของผมจะติดกับห้องน้ำ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ต้องเปิดประตูไปส่วนหลังบ้านเพื่อเข้าห้องน้ำอยู่ดี ผมจึงมีกระโถนสำหรับใช้ถ่ายเบาไว้ที่ห้องนอนด้วย หลังจากที่พ่อผมเอาหิ้งและผ้าสามสีออกจากเสาต้นนั้น ผมรู้สึกว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บริเวณส่วนของหลังบ้าน ด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ ดังนั้นถ้ามีคนเดินมันจะได้ยินเสียงชัดเจนมาก ซึ่งในทุกๆคืน ผมมักจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่บริเวณส่วนหลังบ้าน บางครั้งก็มีเสียงเคาะประตูห้องนอนของผม เป็นประตูฝั่งที่เปิดออกสู่บริเวณส่วนหลังของบ้านได้ กลางดึกคืนหนึ่ง ผมรู้สึกปวดท้องหนัก ซึ่งจำเป็นที่ต้องเข้าห้องน้ำ ผมนอนบิดตัวไปมาเพื่อชั่งใจอยู่นานว่าจะออกไปเข้าห้องน้ำดีหรือเปล่า เพราะผมได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาอยู่บริเวณสวนหลังบ้าน แต่พอผมรู้สึกว่าตัวเองทนไม่ไหวแล้วจริงๆ จึงทำให้ผมตัดสินใจออกไปเข้าห้องน้ำ พอผมเปิดประตูห้องนอนของผมออกไป ผมก็เห็นว่าส่วนด้านหลังของบ้านเนี่ยมืดสนิท นั่นยิ่งทำให้ผมกลัวมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ผมจึงเลือกที่จะเปิดประตูห้องนอนของผมทิ้งเอาไว้ เพื่อให้มีแสงสว่างพอที่จะมองเห็นสวิตช์ไฟในห้องน้ำได้ ผมรีบวิ่งไปเปิดไฟในห้องน้ำแล้วเข้าห้องน้ำไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่ผมอยู่ในห้องน้ำ ผมก็ยังคงเงี่ยหูฟังความเคลื่อนไหวของด้านนอกด้วย เสียงฝีเท้าเดินบนพื้นบ้านดังตึก ตึก ตึก ทำให้ผมเป็นกังวลว่าถ้าออกจากห้องน้ำไปเนี่ยจะเจออะไร หลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ยืนทำใจอยู่ภายในห้องน้ำครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจเปิดประตูห้องน้ำออกมา ในระหว่างที่ผมยืนทำใจอยู่นั้น ผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะเสียงประตูห้องนอนของผมที่เปิดทิ้งเอาไว้นั้นมันปิดเองเสียงดังปัง ทำให้ผมต้องยืนอยู่ในห้องน้ำต่อ แต่เหมือนว่าโชคชะตาจะกลั่นแกล้งผม เพราะขณะที่กำลังยืนใจสั่นอยู่ภายในห้องน้ำนั้น ไฟในห้องน้ำก็กระพริบ เหมือนเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าไฟกำลังจะดับ แล้วไม่นานไฟในห้องน้ำก็ดับลงจริงๆ ผมจึงเปิดประตูห้องน้ำออกทันที โชคดีที่ประตูห้องผมเนี่ยเป็นประตูไม้แบบสองบาน บานหนึ่งถูกปิดเข้า แต่อีกบานหนึ่งยังเปิดอยู่ ตอนนั้นผมมองเห็นบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บริเวณหน้าห้องครัว ผมจึงค่อยๆเดินแบบถอยหลังเพื่อเดินไปที่ประตูทางเข้าห้องนอนของผม ในขณะที่ผมกำลังเดิน สายตาของผมนั้นก็ยังคงจับจ้องที่บางสิ่งบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวนั้นอยู่ สิ่งนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาผม และผมก็ได้เห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง สวมชุดไทยสีเขียวแบบมีสบาย มายืนอยู่ในระยะสายตาของผม ตอนนั้นผมรู้สึกว่าใจของผมร่วงลงไปอยู่ที่พื้น และขาผมเริ่มอ่อนแรง ไม่สามารถขยับตัวได้ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เธอจ้องมองมาที่ผม แล้วก็ยิ้มปากกว้าง เผยให้เห็นฟันสีดำดูน่ากลัว ผมก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาเสียงดัง พอพ่อกับแม่ผมได้ยิน ก็เปิดประตูห้องนอนของผมเข้ามา แล้วก็มาเจอผมในสภาพยืนฉี่ราดที่หน้าห้องน้ำ ผมบอกพ่อแม่ผมโดนผีหลอก และผมชี้ให้พ่อกับแม่ดูบริเวณที่ผมเห็นผีผู้หญิงชุดไทยตนนั้น แต่ตรงนั้นกลับว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย พ่อบอกกับผมว่า ผมแค่ฝันแล้วก็ละเมอเท่านั้น แต่ผมยืนยันว่าผมออกมาเข้าห้องน้ำกลางดึก เพราะผมปวดท้องเข้าห้องน้ำ ผมไม่ได้หลับ มันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะฝันหรือละเมอ แต่พ่อก็ยังคงยืนยันในความคิดของผมอยู่ ถึงอย่างไรก็ตาม คืนนั้นผมไม่ยอมนอนที่ห้องนอนของตัวเอง ผมจึงได้ไปนอนที่ห้องนอนของพ่อกับแม่ ผมมารู้ทีหลังตอนที่ผมโตแล้วว่า แม่ผมเองก็เคยเห็นผีผู้หญิงชุดไทยสีเขียวตัวนั้นเหมือนกัน แต่ว่าแม่เห็นตอนกลางวัน แม่เล่าให้ผมฟังว่า วันนั้นแม่กำลังทำกับข้าวกลางวันให้ผม ส่วนพ่อของผมออกไปทำงาน แม่รู้สึกเหมือนกับมีคนมายืนอยู่ที่หน้าประตูห้องครัว ซึ่งตอนนั้นแม่คิดว่าเป็นผม แม่จึงบอกให้ไปหยิบจานมาให้ แต่ผ่านไปพักหนึ่งแม่ก็ยังไม่ได้จาน แม่จึงหันหลังไปดู ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงสวมชุดไทยสีเขียวยืนอยู่ด้านนอก ตอนนั้นแม่ตกใจมาก จึงตะโกนเรียกให้ผมเข้ามาในครัว พอผมเดินมาถึงผู้หญิงคนนั้นก็หายไป ยิ่งตอนที่แม่ผมคลอดน้องใหม่ๆ น้องของผมชอบนอนสะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมา แล้วก็ร้องไห้ ร้องแบบไม่ยอมหยุด พ่อกับแม่ก็พาน้องไปหาหมอ หมอก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติของเด็กเกิดใหม่ แต่ตอนที่ผมเกิดใหม่ ผมไม่เคยมีอาการแบบนี้ พ่อกับแม่ของผมจึงต้องพาน้องไปหาพระที่วัด ให้ท่านช่วยสวดปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ พระท่านถามว่าที่บ้านมีอะไรหรือเปล่า มีเสาตกน้ำมันใช่ไหม พระท่านนิมิตเห็นมันมีนางไม้สวมชุดไทยสีเขียวยืนอยู่ใกล้ๆกับเสาต้นหนึ่ง ที่อยู่บริเวณด้านหลังของบ้าน ผมได้ฟังด้วยในตอนนั้นก็ทำให้ผมขนหัวลุกขึ้นมาทันที เพราะท่านพูดตรงเหมือนตาเห็น แต่ตั้งแต่ที่พวกเราย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ พวกเราไม่เคยรู้เลยว่า เสาต้นนั้นเนี่ยเป็นเสาตกน้ำมัน จนกระทั่งพระท่านทักมา เมื่อพวกเราไปสังเกตดูจึงเห็นรอยคราบน้ำมันที่เสาต้นนั้น หลังจากที่พระท่านทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดี และผูกข้อมือให้น้องชายของผมแล้ว น้องชายของผมก็ไม่เคยนอนสะดุ้งอีกเลย ครอบครัวของเราย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณเกือบปี พ่อของผมก็ต้องจ้างคนมาช่วยแม่ของผมเลี้ยงน้อง เพราะพ่อต้องไปปฏิบัติราชการที่ต่างจังหวัดประมาณหกเดือน ซึ่งในระหว่างนี้พ่อจะได้กลับมาบ้านเดือนละครั้ง ครั้งละ สองถึงสาม วัน ดังนั้นแม่ของผมจึงต้องเลี้ยงลูกสองคนเพียงลำพัง จึงจำเป็นที่พ่อต้องหาคนมาอยู่เป็นเพื่อนภรรยาและลูก คนที่อยู่แถวนั้นได้แนะนำพี่เลี้ยงเด็กมืออาชีพชื่อว่ายายล่า ยายล่าเป็นลูกจ้างที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง แต่มักจะมีคนมาจ้างไปเลี้ยงเด็กอยู่เป็นประจำซึ่งเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะที่ร้านมีลูกจ้างอยู่หลายคน อันที่จริงแล้วยายล่าอายุยังไม่มาก แต่ด้วยผมที่งอกไวตามกรรมพันธุ์ ทำให้คนแถวนั้นเรียกกันติดปากว่ายาย พ่อไปเจรจากับเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวเพื่อขอตัวยายล่ามาอยู่เป็นเพื่อนแม่ของผมที่บ้านแบบถาวร คืออยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร แม้ว่าตอนจ้างจะบอกว่ามาช่วยแม่ผมเลี้ยงน้อง แต่ยายล่าก็ดูแลผมด้วย ทั้งไปส่งผมขึ้นรถรับส่งไปโรงเรียนซักผ้าให้ รวมไปถึงทำกับข้าวให้ผมด้วย ดังนั้น ผมกับน้องชายจึงผูกพันกับยายล่าเป็นอย่างมาก จนกระทั่งพ่อผมกลับมาอยู่ที่บ้าน ยายล่าก็ยังคงอยู่กับเรา ยายล่าอยู่เลี้ยงน้องชายของผมจนน้องชายของผมอายุได้ห้าขวบ ยายล่าก็ขอกลับบ้านเกิดไปดูแลแม่ของยายล่า ซึ่งป่วยเป็นโรคชรา แต่ถึงแม้ว่ายายล่าจะไม่ได้เลี้ยงน้องของผมแล้ว แต่ด้วยความผูกพัน ทำให้พ่อกับแม่ของผมยังคงพาผมและน้องชายไปมาหาสู่ไปเยี่ยมเยียนยายล่าอยู่เสมอ แต่พอวันเวลาผ่านไป การไปมาหาสู่ก็เริ่มลดน้อยลง ครั้งล่าสุด คือตอนที่ผมสอบเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ พวกเราพากันไปเยี่ยมเยียนยายล่าและไปบอกข่าวดีเรื่องที่ผมสอบติดเข้าเรียนในมหาลัย ตอนนั้นพ่อผมได้ซื้อโทรศัพท์มือถือไปให้ยายล่าด้วยเพื่อเอาไว้โทรหาและส่งข่าวถึงกันและกัน เมื่อผมเรียนจบ ผมก็นึกอยากจะไปหายายล่าเพื่อบอกข่าวดีผมเรียนจบแล้ว ผมจึงโทรหายายล่าก่อนเพื่อบอกว่าตัวเองจะไปหา แต่ผมโทรไปหลายต่อหลายครั้งก็โทรไม่ติด ผมคิดว่าโทรศัพท์มือถือของยายล่าอาจจะพัง ผมจึงเปลี่ยนแผนโดยจะโผล่ไปเซอร์ไพรส์ยายล่าแทน ผมเดินทางไปถึงบ้านของยายล่าตอนประมาณเกือบสามทุ่ม ด้วยบรรยากาศยามค่ำคืนของหมู่บ้านแถบชนบท ชาวบ้านจะปิดบ้านและเข้านอนค่อนข้างเร็ว ตอนที่ผมขับรถเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้าน บรรยากาศในหมู่บ้านทั้งมืดและเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟจากหน้ารถของผมและแสงสว่างจากเสาไฟฟ้าตามสี่แยกของหมู่บ้านเท่านั้น ผมขับรถเข้าไปจอดที่หน้าบ้านของยายล่า ผมสังเกตว่าลักษณะบ้านของยายล่าเนี่ยเหมือนไม่มีคนอยู่ แต่ผมก็ไม่กล้าที่จะตะโกนเรียกเพราะเกรงใจบ้านข้างๆ ผมจึงใช้วิธีการเดินไปเคาะประตูหน้าบ้านแทน ไม่นานนัก แสงไฟภายในบ้านก็สว่างขึ้น ครู่หนึ่งยายล่าก็เปิดประตูบ้านออกมาต้อนรับผม แต่ดูเหมือนว่ายายล่าเนี่ยไม่แปลกใจเลยที่เห็นผมมา แต่ถึงอย่างนั้นสีหน้าของยายล่าก็แสดงออกถึงความดีใจ เพราะยายล่ายิ้มไม่หุบตั้งแต่เห็นหน้าผม พอผมเดินเข้าไปในบ้าน ผมก็เกิดอาการจามติดต่อกันหลายครั้ง สาเหตุก็น่าจะมาจากฝุ่นที่เกาะอยู่ตามบริเวณต่างๆ เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้รับการทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูเลย ยายล่าเองก็คงสังเกตเห็นลักษณะท่าทางผมได้ ยายล่าจึงรีบบอกกับผมว่า ยายล่าเพิ่งกลับจากไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด จึงยังไม่ทันได้ทำความสะอาดบ้าน ผมก็ได้แต่คิดว่าเป็นโชคดีของผมที่มาถูกวันพอดี ถ้ามาก่อนหน้านี้ผมคงขับรถมาเสียเที่ยว ยายล่าจัดเตรียมที่นอนหมอนมุ้งให้ผมนอนที่ส่วนของห้องโถงชั้นล่าง จากนั้นยายล่าก็กลับขึ้นไปนอนบนห้องนอนชั้นสอง น่าแปลกอย่างหนึ่งที่ไม่มีเสียงฝีเท้าของยายล่าตอนเดินขึ้นบันไดเลย ที่ผมว่าแปลกเพราะปกติแล้ว เวลาที่มีคนเดินขึ้นบันไดบ้านของยายล่าเนี่ยมันจะมีเสียงไม้ลั่นดังเอียดอาร์ต จนบางครั้งผมยังกลัวว่าวันหนึ่ง ไม่บันไดก็พื้นบ้านคงจะพังลงมา แล้วก็พาร่างคนร่วงหล่นลงมาแน่ ด้วยเพราะว่าผมเดินทางมาถึงค่อนข้างดึก ผมกับยายล่าจึงไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมาก เช้าวันรุ่งขึ้นผมตื่นขึ้นมา ผมสังเกตว่าข้าวของเครื่องใช้และพื้นบ้านมีฝุ่นจับค่อนข้างหนาตา ตามเพดานมีหยากไย่ค่อนข้างเยอะ เหมือนบ้านที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานาน ผมสอดส่ายสายตามองหายายล่า แต่ก็ไม่เจอ เดินไปดูในครัวก็ไม่เจอ ผมจึงเปิดประตูหน้าบ้านออกไป เพื่อที่ไปเอาข้าวของในรถ และผมก็ต้องแปลกใจอีกครั้งหนึ่ง ผมเห็นป้าดา คนบ้านใกล้เรือนเคียงของยายล่า และก็ชาวบ้านคนอื่นๆอีกประมาณห้าหกคน มายืนด้อมๆมองๆอยู่ข้างรถของผม ด้วยความที่เป็นคนอัธยาศัยดี และรู้จักกับป้าดาอยู่ก่อนแล้ว ผมจึงกล่าวสวัสดีทักทายทุกคน ป้าดาเห็นว่าผมเดินออกมาจากบ้าน ก็เดินเข้ามารับไหว้ทักทายตามภาษาคนรู้จัก ถามผมว่าไปยังไงมายังไงถึงได้มาที่นี่ ผมก็บอกป้าดาไปว่า ตัวเองเรียนจบแล้ว จึงอยากจะมาแจ้งข่าวดีให้ยายล่ารับรู้ รวมถึงถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนยายล่าด้วย และผมก็ถามป้าดาว่าเห็นยายล่าหรือเปล่า เพราะตั้งแต่ที่ผมตื่นขึ้นมาก็ยังไม่เห็นยายล่าเลย แล้วผมก็ได้รับคำตอบจากป้าดาว่ายายล่าไม่อยู่หรอก ผมก็งงมากว่ายายล่าไปไหน เพราะเมื่อคืนเนี่ยยายล่ายังออกเปิดประตูต้อนรับ และเตรียมที่หลับที่นอนให้ผมอีกด้วย เมื่อได้ยินที่ผมพูด ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นทำหน้าตาตื่นตกใจกันหมด แล้วทุกคนก็ถอยหลังออกจากบริเวณบ้านของยายล่า ป้าดารีบดึงแขนของผม และพาไปที่หน้าบ้านของป้าดา และป้าดาเนี่ยก็กระซิบบอกกับผมว่า ยายล่าแกตายไปได้เกือบสามเดือนแล้ว หลังจากประโยคนั้น ทุกคนต่างก็คุยกันและพยายามถามผมว่า ผมได้เจอยายล่าจริงๆหรือเปล่า ผมเจอยายล่าในสภาพไหน ผมได้คุยอะไรกับยายล่าบ้าง และคำถามอื่นๆอีกมากมายเต็มไปหมด แต่ตอนนั้นผมยังคงตกใจกับข่าวร้ายที่ผมได้ยิน จึงไม่ได้พูดคุยกับใครต่อ ป้าดาบอกกับผมว่า ถ้าไม่เชื่อให้ผมขึ้นไปดูบนห้องนอนของยายล่า และผมจะได้รู้ความจริง ผมรีบกลับเข้าไปในบ้านของยายล่าอีกครั้ง และเดินตรงดิ่งไปที่ชั้นสอง ทันทีที่ผมเหยียบย่างขึ้นบันได เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตก็ดังขึ้น ผมไปหยุดยืนที่หน้าห้องนอนของยายล่า พร้อมทั้งสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ตอนนั้นมือผมสั่น ทั้งกลัวทั้งอยากรู้ พอประตูห้องนอนของยายล่าถูกเปิดออก สภาพที่ผมเห็นก็คือว่า ภาพถ่ายของยายล่าในกรอบสีทองที่ตั้งอยู่บนหัวเตียง ใต้ภาพนั้นปรากฏข้อความว่าชาตะมรณะ ส่วนข้างๆภาพถ่ายก็มีโกศทองเหลืองเก็บเถ้ากระดูกคนตาย และโทรศัพท์มือถือของยายล่าที่พ่อผมซื้อให้วางอยู่ ผมค่อยๆปิดประตูห้องนอนกลับคืนเบาๆ แล้วจู่ๆผมก็ได้กลิ่นธูปหอมลอยมา ผมได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า ดีใจด้วยนะเปียก ผมรู้สึกเย็นวาบบริเวณต้นคอไปถึงหู จนทำให้ขนหัวลุก ผมรีบวิ่งกลับลงมาที่ชั้นล่าง เก็บเอาข้าวของแล้วรีบออกมาจากบ้านของยายล่าทันที ป้าดาที่ยืนรออยู่จึงกวักมือเรียกให้ผมเข้าไปในบ้านของป้าดา แล้วป้าดาก็เล่าให้ผมฟังว่า มีวันหนึ่ง ยายล่ามานั่งคุยกับป้าดา ยายล่าพูดเป็นลางไม่ดี เหมือนเป็นการสั่งเสียว่าถ้าตัวเองตายให้ทำอะไรบ้าง ตอนนั้นป้าดาไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่าแกคงเหงาตามประสาคนแก่ที่ไม่มีครอบครัว แล้ววันหนึ่ง ป้าดารู้สึกผิดสังเกตที่ไม่เห็นยายล่าออกมาใส่บาตรเหมือนทุกเช้า ป้าดาจึงชวนเพื่อนบ้านเข้าไปดูภายในบ้านเผื่อว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ป้าดาและเพื่อนบ้านพากันขึ้นไปดูบนห้องนอน เห็นยายล่านอนหลับสนิทอยู่บนเตียง ป้าดาจึงเข้าไปปลุก ทันทีที่มือป้าดาสัมผัสที่ตัวของยายล่า ป้าดาก็รู้สึกถึงความผิดปกติ ยายล่าตัวเย็นเฉียบ ผิวหนังแห้งแข็ง ป้าดาถึงกับสะดุ้งตกใจ จากนั้นป้าดาก็รีบโทรแจ้งตำรวจ ผลการชันสูตรของยายล่าเนี่ยพบว่ายายล่าตายเพราะหัวใจล้มเหลว ภายในบ้านไม่มีร่องรอยแห่งการต่อสู้ และด้วยความที่ยายล่าไม่มีลูกหลาน เพื่อนบ้านจึงช่วยกันจัดการศพให้ ป้าดาก็ทำตามที่ยายล่าสั่งเสียไว้ ก็คือเอาโทรศัพท์ของยายล่าเก็บไว้ในห้องนอนกับกระดูกของยายล่า ป้าดาบอกว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าจะติดต่อครอบครัวผมยังไง เพราะพอยายล่าตายโทรศัพท์มือถือของยายล่าก็เปิดไม่ติด ยายล่าน่าจะเฝ้ารอให้ครอบครัวผมมาหา เพื่อที่จะได้บอกลาด้วยตัวของแกเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ